ทีนี้มาดู เวลาบอกความเป็นกรดเป็นเบสของสาร ถึงแม้ว่าสารตั้งต้นเนี้ยจะเป็นสารชนิดเดียวกัน เป็นสารที่เหมือนกัน แต่ อาจจะทำหน้าที่ไม่เหมือนกันก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเขาให้หรือรับอิเล็กตรอน ถ้าสารตัวเนี้ยทำหน้าที่เห็นไหมเป็น HS เหมือนกัน HS ลบ ถึงแม้จะเป็น HS ลบเหมือนกันก็ตาม ถ้าเขาให้โปรตอน เขาก็จะกลายเป็นอะไรทันทีลูก ถ้าให้โปรตอนก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย สารอะไรในการทำหน้าที่ในการให้โปรตอน เป็นอะไรเอ่ย ถ้าให้โปรตอนเขาก็จะเป็นกรดใช่ไหม แต่ถ้ารับโปรตอนเขาก็เป็นอะไรทันที เป็นเบสนะ ถึงแม้จะเป็นตัวเดียวกันอย่างตัวเนี้ยออกสอบบ่อย ให้มาเหมือนกันเลย แต่ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันแต่ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่น หนูดู HS ลบ ตรงเนี้ย HS อันดับแรก ถ้าใครไม่รู้ ดูไม่ออกว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นกรดหรือน่าจะเป็นเบส จับคู่มันก่อน หาคู่มันก่อน ลองตัวนี้คู่กับตัวนี้ เห็นไหมคะ สารคล้ายกันจะคู่กัน โยงคู่ก่อน หาคู่ก่อน เราจับคู่ก่อนนะ พอได้เสร็จตัวที่มีโปรตอนมากกว่าตัวนั้นจะเป็นกรด ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไร เป็นกรด ข้างหน้าฝั่งสารตั้งต้นเนี่ยคือกรดกับเบส ฝั่งสารผลิตภัณฑ์ถึงจะเป็นคู่กรดกับคู่อะไรลูก คู่เบส ทีนี้ S2 ลบก็คือคู่อะไรนั่นเอง คู่เบส อย่างนี้นะ อีกคู่หนึ่ง ก็ต้องเป็นน้ำกับไฮโดรเนียมไออะไรคะ ไอออน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นเบสเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องเป็นคู่อะไรทันที คู่กรด เห็นไหม พยายามดูข้างหน้าสารตั้งต้นเนี่ยจะเป็นกรดกับเบส สารผลิตภัณฑ์ถึงจะเป็นคู่กรดกับคู่เบส หนูจะเห็นว่าสมการ2สมการนี้สารตั้งต้นเหมือนกันเลย แต่ทำหน้าที่ไม่เหมือนกัน มาดูคู่นี้ เราจะมาจับข้างล่างบ้าง ข้างล่างคู่แรก HS กับ H2S จะเห็นเลยว่าตัวเนี้ยทำหน้าที่ในการรับใช่ไหมลูก HS ลบรับโปรตอนเข้ามากลายเป็น H2S เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นเบสทันที ส่วนตรงนี้จะกลายเป็นคู่อะไรลูก คู่กรด อย่างนี้ อย่างนี้นะ เอาให้ได้นะ อ้าว แล้วอีกคู่หนึ่งน้ำ หนูจะเห็นเลยว่าน้ำเนี่ย น้ำทำหน้าที่ในการให้โปรตอน เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นอะไรลูก เป็นกรด ตรงนี้ก็ต้องเป็นคู่อะไร คู่เบส แบบนี้ เวลาเขียน อย่าเข้าใจผิด หรือเวลาดูเห็นว่ามันเป็น HS ลบเหมือนกันอ้าว ตอบกรดอย่างเดียวเลย หรือตอบเบสอย่างเดียวเลยไม่ได้ ต้องพิจารณาสมการนั้นๆ อย่างน้ำเหมือนกัน น้ำบางสมการก็เป็นกรด บางสมการก็เป็นเบส ต้องไปดูว่าน้ำตัวนั้นน่ะ ให้หรือรับโปรตอน ถ้าให้ก็เป็นกรด ถ้ารับก็เป็นอะไร ก็เป็นเบส แค่นั้นเอง เสร็จยังลูก เดี๋ยวเขียนคู่กรดคู่เบส